เปิดใจเดียร์ลอง sex creator เคลียร์ประเด็นดราม่าพร้อมกับแนะนำน้องๆที่อยากทำ Onlyfans หลายคนอาจจะเคยรู้จักและเป็นแฟนคลับของเดียร์ลอง เธอคนนี้ค่ะมีอาชีพเป็น sex creator ล่าสุดให้สัมภาษณ์กับโกบอยในรายการเลี้ยงชีพ ทางช่อง YouTube ของโกบอยเพื่อเคลียร์ข่าวเคลียร์ประเด็นดราม่าทั้งหมดที่เจอเกี่ยวกับ Onlyfans ค่ะ เดียร์ลองบอกว่าสำหรับอาชีพ sex creator รู้สึกว่าเป็นอาชีพที่ควรมี เพื่อให้คนที่มีอารมณ์ที่เขาไม่มีแฟน เขาจะไปปลดปล่อยที่ไหน แต่ต้องควบคู่กับ sex worker ไปด้วย เพื่อให้คนได้ระบาย แม้เมืองไทยจะยังรับไม่ได้กับเรื่องขายบริการ แต่ทุกคนรู้หมดว่ามี ส่วนเรื่องคดีความที่เป็นปัญหาในตอนต้นปี ยอมรับว่าไม่มีอะไรทั้งนั้น โกบอยถามว่าอาชีพนี้ควรเปิดเสรีได้หรือยัง เดียร์ลองบอกว่าอย่างแรกต้องยอมรับก่อนว่าอาชีพนี้มีอยู่เยอะมากและมีมานานแล้ว แม้บางคนไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้ และในไทยจะเห็นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องทางศีลธรรม แต่ส่วนตัวมองว่าเรื่องนี้ขัดกันถ้าไม่มีเรื่องพวกนี้มาคอยรองรับอารมณ์ของผู้คน จะทำให้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ทั้งเรื่องการข่มขืนและการคุกคามทางเพศ เพราะคนไม่มีที่ลง พอปิดกั้นและซุกซ่อนเรื่องนี้ไว้ใต้พรมทำให้ทุกอย่างยิ่งแย่ลง ขณะเดียวกันเดียร์ลองค่ะยังตอบคำถามถึงคลิปคลิปหนึ่งที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้ โดยระบุว่าที่เห็นว่ามี สอง อันนั้น มีอันนึงเป็นของปลอม ส่วนเรื่องที่ทำ sex creator เป็นคนที่อยากทำและแฟนก็ยอมรับและสนับสนุนในจุดนี้ ทั้งนี้ยืนยันว่าไม่มีอะไรกับผู้ชายคนอื่นแน่นอนสำหรับรสนิยมทางเพศที่ถูกใจนั้นเดียร์ลองบอกว่าจริงๆแล้วเหมือนคนปกติแค่มีเซ็กอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งก็โอเค ทั้งนี้ไม่ได้ถ่ายทุกครั้งที่มีเซ็กออกกล้อง เพราะบางครั้งก็มีโมเมนต์อยากอยู่กับแฟน โดยเวลาถ่ายคลิปจะมีความเกรงและต้องคิดว่าจะต้องทำอย่างไรสำหรับในอนาคตถ้าเลิกกับแฟนจะต้องลบคลิปพวกนี้หรือไม่ ส่วนตัวไม่เคยคิดเรื่องนี้ แต่ว่าคงไม่ลบ ส่วนถ้าจะมีคนใหม่ก็ต้องหาคนที่ยอมรับในเรื่องนี้ให้ได้ ทางนี้เดียร์ลองค่ะได้ทิ้งท้ายสำหรับเด็กๆที่อยากทำ Onlyfans ว่าอยากบอกว่าคนที่มองว่าทำแล้วรุ่ง แต่จริงๆแล้วตนทำอย่างอื่นมาก่อน คนเลยรู้จักเยอะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆตาสีตาสามาทำแล้วดังเลย โอกาสค่อนข้างน้อย แล้วอยากแนะนำน้องๆว่า ขอให้บรรลุนิติภาวะก่อน ถ้าจะตัดสินใจทำและทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายในการทำเรื่องพวกนี้ ส่วนตัวไม่ได้มีความสุขกับการทำตรงนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะยังมีอะไรที่ต้องให้คิด เช่น เรื่องสุขภาพจิต คนรอบตัวบางคนที่ไม่โอเคกับสิ่งที่เราทำ อย่างที่เดียร์ลองบอกค่ะว่าอยากสนับสนุนให้ sex creator และ sex worker นะคะ ถูกกฎหมายในไทยสักทีไม่ต้องซุกซ่อนไว้ใต้พรมแล้วค่ะ ส่วนน้องๆคนไหนที่อยากทำ Onlyfans นะคะ ก็อยากให้บรรลุนิติภาวะก่อน แล้วค่อยตัดสินใจทำอีกทีนึงค่ะ